เอาละครับ วันนี้ก็วันเสาร์แล้วนะฮะ ตามสัญญาครับ เราไปทำทีมมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะขอ ก่อนรีลีก เอ้ยไม่ใช่สิ รีลีกวันจันทร์นี่หว่า จำเกมอื่นมาเนาะ ถือว่าไม่ได้ไปเล่นอะไรมาเลย มา อย่างอื่นก็ไม่ได้ทำ มาถึงก็ลง PVP อย่างเดียว ปรับทีมนิดหน่อย เอาอีฟลีมาเล่นนะฮะ ก็ healer เก่าผมทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร มา ดูกันนะครับ ที่ตอนแรกก็กะจะเช้าอยู่หรอก แต่ว่าผมไปหาหมอมานะฮะ พอดีตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
여기는 필드 강화한다.
<laughs> มา
내 관대함이 유지된 발가락 두 개 정도의
เอาซิ ผมก็ปัดได้เหมือนกันนะฮะ
조심히 마세요.
โอ้ พลาดแฮะ น่าจะแพ้นะตอนนี้ เริ่มมาก็แพ้เลยว่ะ โคตรเท่เลย โอ้ย แพ้แล้วครับ โอเค โอ้ โหดกันจริงนะฮะ เริ่มมาก็แพ้เลย นี่คือไม่ได้เคยเล่นนะเนี่ย ดูใส่ทีมเป็นตัวไหนหรือเปล่าเนี่ย ดูซิ ต้องสุดมากแน่ๆเลยนะฮะ นั่นไง สุดอยู่นะ ลดคูลดาวเท่าไหร่เอ่ย ลดคูลดาว 30 โอ้โห 36 อ่ะ ผมแพ้ลดคูลดาว 36 อ่ะ โอ้โห เฮียโคตรเสียเซลล์เลยอ่ะ มา หรือจะแก้ซับเป็นซับตัวเดิมดีวะ
모두가 친하게 지내.
มา ลองดูฮะ เราเอาตัวยืนมากไปหน่อย ผมต้องเอาตัวยืนหลังลงมาแล้วนะ เริ่มแบบมีชั้นเชิง ลืมไปแล้วเล่นยังไงอ่ะ ไปหาหมอมาทีเดียวลืมเลยอ่ะ โอ้
지금부터 내가 지휘한다.
โอ้ฟันน้องผมอ่ะเฮ้ย เกินไปหรือเปล่า เอาไป
실력 전개.
ขอชนข้างหน้าหน่อยแล้วกัน โอ้โห โอ้ damage เขามาแล้วอะ damage ผมยังไม่มาเลยฮะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮิวเด้ตาย นี่เอาจริงปะเนี่ยฮิวเด้ตายเลยนะ damage ผมขาดนะ
그자 개방.
โอ้โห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  โอ้ยวางพลาด ผมต้องเอาออกตัวหนึ่งแล้วเนี่ยเอาจริง ไม่งั้น damage ขาดว่ะ โอ้โหยอมใจครับ น่าจะเอายานอื่นเล่นก่อนเพราะว่ายานนี้มันยังไม่เต็มอ่ะมันก็ไม่เต็มสักยานเปล่าวะ โอ้ยมาถึงแพ้สองตา What the fuck โอ้โหเอาตัวเองมายำนะฮะโคตรเท่เลยเฮีย มาขอเปลี่ยนยานหน่อยเผื่อมันจะดีขึ้น นะฮะ เก็บเนี่ยก็ยังไม่เต็มอะไรก็ยังไม่เต็ม What the fuck เอา damage เป็น damage ก็ไม่ได้มีมากมายซะด้วยสิ เฉินเจีย ก็ได้
새로운 동료분들이군요. 잘
โอเค ไม่ย่อถอยครับไม่ย่อถอยบัฟไม่ย่อถอยต้องมาแล้ว โอเคมีเซตมีตัวเซตได้อยู่นะฮะ
모든 위협은 근절한다. 여기는 힐대 강화한다.
อุ๊ยอะไรโอ้ยมาเรียเอนโทนอฟ what the เฮ้ยเล่นมาเรียเลยวะ โอ้ตายแล้ว
마음껏 쏘드라고.
โห มาเรียโคตรโหดเลย เฮ้ย เฮ้ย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 โดนก่อนวะเฮ้ย ไม่หานะเขาอันติแล้วนะเฮ้ย บันไลแล้วฮะโอ้โหเขาอันติแล้วอะ โอ้โห อะไรวะน่ะ โอ้โหโอ้โหไอพวกดวงดีไอพวกดวงดีโอ้โหโอ้โห โอ้ยอมเลยว่ะ คือผมจะไปข้างหลังเขายังไงอ่ะผมจะปล่อยตัวล้วงไปเหรอ โอ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรวะน่ะ
비겁하다고 징징거리지 마.
โหหมดไม่รู้จะทำไงครับจังหวะนี้ โหทำได้แค่นี้จริงๆโอ้โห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 ยอมครับ ป้ามาเรียป้านะป้า ทำผมได้นะฮะ แค่เปลี่ยนเฉินเจียปุ๊บเล่นกูปั๊บเลยนะฮะป้ามาเรียมาทันใดฮะ อ่าฮะ โอ้ย เกินกูลืมใส่เซตให้ตัวไหนปะเนี่ย น้องโรลี่เราก็เล่นโอเคนะผมก็ไปเปลี่ยนอะไรมาให้แล้วนะ หรือว่าเซตนี้ไม่คุ้มวะน่าจะไม่คุ้มเอาเป็นเลือดเหรอ น้องได้ต้านทานอะไรบ้างเนี่ย damage ระยะไกลคนซุ่มยิงต้าน debuff ผมก็ทำให้น้องดีสุดที่ผมทำได้แล้วอ่ะ ไงดีอ่ะเลือดน้อง40,000ไม่พอเลือด40,000ยืนไม่ไหวอ่ะ ยินชิฟยุไม่ไหวป่ะงั้นก็เปลี่ยน
어떤 일에도
มา ต้องมีตัวผมใช้ตัวล้วงแบบชิยุนให้คุ้มนะตอนเนี้ย เจอมาเรียตาเมื่อกี้ไม่คือไม่ค่อยได้เจอมาเรียคือมันยังเข้ามาไม่ถึงอาทิตย์เลยยังไม่เคยเจอนะฮะ แบบเจอพวกดวงดีปุ๊บแม่งไปไม่เป็นเลยผมแบบ แจ๋วดีนี่นะฮะ
클리포트 인자 개방. 나쁜 어른들은 나보다 덜 아파. 물러나라. 마음껏 쏘더라고. 네 장비는 내
เอาไปเลย โอ้โอ เฮ้ยผมพลาดปะเนี่ย
출력 전개. 눈이 거슬리네요.
เฮ้ยฮิวได้ตาย
필요하시다면
อ้าวเฮ้ย
친정금 돼요 뭘.
ไงฮิวได้ตายฟะ เนี่ยผมโดนก่อนอีกแล้วอะ What the fuck โอ้โห ฮะอุ้ยไปไม่เป็นอ่ะเอ้ยทำไมผมเล่นกากลงหรือเปล่า
비겁하다고 징징거리지 마.
เฮ้ย
네, 얌전히
เฮ้ยเนี่ยผมโดนอะไรวะ ทีมเขาคล้ายๆผมเลยนะ แต่ผมแพ้ เฮ้ย โอ้ นี่กะมาเก็บแต้มนะเนี่ย ไม่ใช่เอาแต้มมาย่อย หรือว่าเฉินเจียไม่เหมาะกับผมกันนะ <laughs> นะฮะ ตัวหลักผมโดนแบนไปตัวหนึ่งอ่ะ มันเล่นไม่ไป ไปไม่เป็นดิ ไม่ใช่เล่นไม่ไป ไปไม่เป็นนะฮะ ใครว่องไม่อยู่ปุ๊บ คือมันไม่มีตัวถ่วงเวลาให้ผมอะ ให้ผมช่วยเล่นอะ เข้าใจไหม เฉินเจียน่าจะไม่ไหวครับ อ่ะ เอาน้องมาก็ได้
비켜. 구경에 방해돼.
มา เฮ้ย มันจะแพ้รัวๆอย่างนี้ไม่ได้ จับจังหวะตัวเองให้ได้สิวะ นี่ก็นานเลยนะเนี่ย โอ้โห 3 ตารวดอะ คะแนนผม โอ้โห ลงเหวมาเยอะมาก
다들 어디서 본 것 같은 분들이시네. 활짝 징징거리네요.
โอ้โห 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 ลงมากันเพียบ
이거 사대고 징징거리지 마. 그게 해커의
สักนัดละกันนะ
네네, 얌전히 계세요. 내 차례.
โอ้โหโห โอ้ย บันไล โอ้ย เอา ยูเด้ตายอีกแล้วครับ โอ้ย
별다른 네네, 얌전히 계세요. 벌레 노래로군.
มา รีได้ รีได้ ผมว่าผมยังรีได้ เฮ้ย เฮ้ย ยาน ยาน เฮ้ย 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 โอ้โห เฮ้ย ผมวางตำแหน่งอะไรผิดหรือเปล่า รู้สึกว่าผมเล่นได้อ่อนลงเยอะเลยนะ หรือว่าทีมเขาโหดขึ้นเยอะขึ้นวะ เฮ้ย เกินนะฮะ เกินมือกูเกิน What the เฮ้ยขอเช็คหน่อยเถอะ คือพวกคุณจะอะไรโหดขนาดนั้นผมไม่เข้าใจเซตแล้ว cooldown ลดคูโอ้โห เกินแล้วที่กูแพ้ส่วนใหญ่กูแพ้อะไรเนี่ย ลด cooldown ครับ นี่ผมมาเจอของตึงเหรอเนี่ยฮะนี่ผมรีมาเจอของตึงว่างั้นเถอะ โอ้ยท้อเว้ย เจองี้ก็ใครก็ท้อ คือรีมาเจอของตึงอ่ะคือแบบโอ้ตายนะฮะ คือผมไม่ได้มีทรัพยากรขนาดนั้นนะแล้วก็ไม่ได้ดวงดีในการรีเซตของขนาดนั้นด้วยผมแบบโอ้โห แล้วผมยืนไม่ได้เลยอ่ะคือจะหาโอกาสลง damage แม่งก็ไม่ได้ครับโดนตีร่วงหมดนะฮะ แต่จังหวะนั้นเอาใหม่เอาใหม่นะฮะ ปล่อยกันฮะ
지금부터 내가 지휘한다. 적을 감시한다.
มาเคลียร์ก่อนครับ
영광을
มา
이거 하려고 징징거리지 마.
คือถ้าเจอทีมปกติใกล้ๆกันแม่งผมสู้สบายเลย พอมาเจอทีมอย่างนี้แม่งเล่นไม่ได้เลยเว้ยคือแบบไอ้ทีมที่แบบมันโหดแบบเซต item เขาโหดมากอ่ะ ผมสู้ไม่ได้เลยนะ โอ้โหกว่าจะมาสู้ชนะนะฮะ โคตรตึงนะฮะ เดี๋ยวนี้ PVP เขาเล่นกันเป็นแล้วนะแล้วก็ผมก็ยังไม่ได้เซียน PVP นะก็ยังเป็นสายดองอยู่อ่ะก็เป็นสายแบบเล่นเรื่อยๆนะฮะ โอเค ต่อ ขอขึ้นไปแบบทอง2อะไรเงี้ย โอ้ทอง2นี่ต้อง 2,700 ป่ะวะ 2,600 99 น่าจะประมาณนั้นนะฮะ 2,600 หรือ 2,599 นี่แหละนะฮะ ก็ชนะต่อเนื่องสัก 4-5 ตาก็น่าจะขึ้นแล้วนะ มาดูกันครับ ลองใช้สมองเล่นนะฮะ ปล่อยไปเลยนะฮะ แล้วตำแหน่งเราจะรู้นะครับ ผมลงก่อนผมก็ได้ ดูซิ
내 관대함이 유지돼 발가락 2개 정도의 힘도
어이쿠,
มา
두 개 정도의 힘으로 내 메커니즘은 전부 파악했어.
ดีกันใหม่นะฮะ
날 믿고 따라오도록.
มา
방심하지 말고 돌파한다.
ก็โอเคนะ โอเคครับ โอ้โห ช่วงแรกแม่งยับมาก หลังๆ ถึงจะเริ่มกลับมาดีครับ
저들을 구원하소서.
ลงมาช้าไปหรือเปล่าครับ โอเค ต้องไปแบบ ไม่เจอทีมที่โหดกับผมมากอะ เอาจริง โอเค ชนะแล้วฮะ โอเค กว่าจะเริ่มมา reset ตัวเองได้นี่โคตรของโคตรจะนานเลยอ่ะ โอ้โห แล้วข้อความก็เข้าจังเลยเฮ้ย ก็เตรียมตัวไม่ดีขอโทษนะฮะ ก็ คือตามันไม่ค่อยดี โอ้ รำคาญเว้ย มา ต่อกันนะฮะ ค่าพลังลบนี้ก็โอเค มา ผมว่าไหวอะ เริ่มไหวละ เจอไททันนะ ถ้ารีจีซูลงเนี่ย ไททันแม่งจะเกลียดมากแบบ ไททันจะแบบ ไม่นะ ฉันจะชนะยังไง อะไรประมาณเนี้ย จริงรีจีซูแม่งแบบ เคาน์เตอร์ตามชื่อของเขาเลยว่า เคาน์เตอร์ไททันแบบสุดๆนะฮะ ลงก่อนเลยฮะ แบบลงไปรับ damage ไททันอะไรเงี้ย
굳이 저까지 필요하시다면요. 예쁘게 다듬어드리죠.
ปัดกลับครับ นะฮะ เขาไม่ลงไททันนะ เขาพลาดเองนะฮะ ผมก็งงว่าทำไมเขาไม่ลงไททันนะ โอ้
강화한다. 날 믿고 따라오도록.
ชาร์จนะฮะ
할
เหนือ โห นะฮะก็ถล่มไปเรื่อยนะ
방심하지 말고 돌파한다. 입자각은 환상적, 유도는
โอเคก็ตึงอยู่นะ เขาหาเวลาลงค่าที่ใครทำไม่ได้ครับ เขาถ้าผมเขาอาจจะแพ้ผมเร็วกว่านี้แต่ว่าถ้าไม่ลงก็รู้สึกว่าเขาจะอยู่นานกว่านี้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเกลียดอิวฮิวเดียผมมากถึงขั้นแบบไม่ลงมาเลยอ่ะ ก็จะขึ้นก็ต้องใช้ 2599 ออกว่าละโอ้ นานเลยอ่ะ คลิปก็นานแล้วนะเนี่ย โอเคเจอเป็นตัวนี้นะฮะ เราต้องเอา ตัวยิงอากาศจัดการให้ได้ครับถ้าจัดการไม่ได้ก็เตรียมตัว มองเทงนะฮะ โอเค โอ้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  อะไรก็ไม่รู้นะฮะเล่นกันไปเรื่อย
굳이 저까지 필요하시다면 맞서 싸우
นะครับก็ มา เรียบร้อย ให้ตายเถอะ ก็ชิยุนก็ยังเล่นได้สบายขึ้นนะ ไม่ชิยุนนะฮะ ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ยครับผมเป็นสายฟาร์มนะ เห็นได้ว่าผมมีสัญญาตลอดชีพ กี่ตัวเนี่ย มี 7 2 14นะฮะ แล้วอันนี้ไม่ถึง7ก็เป็น20ตัวนะครับ มี20ตัว โอ้โห คิดเอาเองนะ ผมเสียไปเท่าไหร่นะฮะ ก็โอ้คลิปนี้นานแล้วนะฮะ ก็ตีขนาดนี้ได้ก็ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ ผม SHADOW นะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ ขอบคุณครับ